ถามว่า return เป็นยังไง
ณตอนนี้คือพูดไปชัดเจนแล้วว่าเราก็ต่างคนต่างให้กำลังใจคือนาวอะอยากหา เขาเรียกว่าอยากหาเงินแล้วก็รวมไปถึงสร้างอาชีพสร้างตัวเราให้มั่นคงก่อนวันหนึ่งสมมติถ้าเขาโอเคเขาอาชีพนักบอลใช่ไหมคะวันหนึ่งถ้าเขาไม่ได้เป็นนักบอลแล้วเราก็ต้องดูว่าการงานอาชีพเราเป็นยังไงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาจจะดึงเขามารีวิวผลิตภัณฑ์ตรงนี้
อะไรหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยณตอนนี้ก็คิดว่าต่างคนต่างให้กำลังใจรีเทิร์นหรือเปล่าอันเนี้ยให้พวกพี่ไปติดตามเอาเอง
ตั้งแต่
ตองเราเปลี่ยนไปใช่ไหมเพราะว่าเมื่อกี้บอกว่าขอความแบบมั่นคง
ใช่เราเอาจริงๆตั้งแต่เราพอเรียนกลับมาเรียนกลับมาจบปุ๊บแล้วกลับมาทำงานจริงๆอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าวงการบันเทิงอ่ะเราจะเป็นแบบไหนเราจะได้เล่นละครอยู่ต่อไหมใครจะจ้างเราไหมหนูก็เลยคิดว่าเราต้องแบบทำให้ตัวเองมั่นคงก่อนแล้วหนึ่งทั้งแบบอาชีพทั้งการงานรวมไปถึงแบบสถานะเราด้วยเลยอะไรอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังการกลับมาครั้งนี้มันต้องแบบพยายามกว่าเดิมไหมคะเพราะก่อนหน้านี้มันเลิก
หนูว่าทุกอย่างเวลามันเปลี่ยนเราโตขึ้นอายุเราโตขึ้นเราก็ต้องโฟกัสอีกแบบนึง
อืม
มันก็ต้องต่างคนต่างมุมมองคนละแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่จะทำยังไงถ้าจะคบกันจริงนะมันก็ต้องหาอะไรตรงกลางที่มันแมททั้งเรื่องครอบครัวเรื่องอาชีพเรื่องแบบการมองระยะยาวในการใช้ชีวิตหรือว่าอะไรแบบเนี้ยค่ะ หนูว่ายังไม่ถึงขนาดนั้นค่ะเพราะว่าเราเองอ่ะบอกชัดเจน ว่า หนูขอหา อะไรความมั่นคงให้ตัวเองก่อนอยากพิสูจน์ตัวเองก่อนประสบความสำเร็จเรื่องเรียนไปแล้วโอเควงการบันเทิงเราอาจจะแบบ ก็ต้องกลับมาฟื้นตัวเองใหม่
อืม
พอมาเป็นเรื่องงานเนี่ยหนูขอแบบเราขอทำสิ่งที่เราตั้งใจไว้เปิดบริษัทให้มันแบบประสบความสำเร็จก่อนหรือว่าอาชีพอะไรของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ในระหว่างนี้ถ้าแบบเขาอาจจะไปเจอใครอะไร
อันนี้ก็ไม่ได้ติดแต่แค่พี่เหมือนแบบเราไม่ได้ปิดกั้นซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแต่สถานะ
ใช่เรียนรู้ซึ่งกันและกันได้วันหนึ่งเราอาจจะแบบ ไปเจอใครเขาอาจจะแบบเราเองเขาเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็
ก็สามารถ open ได้
โอเพนได้อะไรต่อไปอาจจะแบบกลับมาคบกันมันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ณตอนนี้คือยังใช้เป็นว่าเป็นเพื่อนกันไปก่อนเนาะ
หนูว่าเป็นเพื่อนก็ให้กำลังใจกันไปอะไรอย่างเงี้ยเขาเองก็ต้องบอกโฟกัสกับเรื่องแบบ อาชีพเขาอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้าง
กีฬา
ด้วยสถานการณ์มีคู่ลูกใหม่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีมชาติอายุก็ไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
อย่างที่ผ่านมาไม่มีเรื่องอะไรติดใจกันแล้วเนาะที่แบบตอนนั้นมันเลิกต้องเลิกกันอะไรแบบนี้
หนูว่าด้วยวัยด้วยแหละเราด้วยตัวเราที่เราบอกว่าเราก็สันโดษอะเป็นคนเข้าถึงง่ายแต่เข้าใจยากเหมือนกัน
เข้าถึงง่ายแต่
เข้าถึงง่ายแต่เข้าใจ
เข้าถึงง่ายแต่เข้าใจยาก
งงวะงงตัวเองเหมือนกันว่าเข้าถึงง่ายเป็นคน friendly แต่แบบ
อ่า
เข้าใจก็อาจจะยากนิดนึงอาจจะโลกส่วนตัวสูงอยากจะไปเรียนก็คือไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเรามีความฝันของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอเดินตามความฝันมีจุดมุ่งหมายของเราก่อนใช่เอาครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
จุดมุ่งหมาย
ใช่ อันนี้ก็ต้องขอบคุณมากที่เหมือนแบบเขาเห็นภาพว่าเราแบบให้กำลังใจเขาเรื่องครอบครัวอะไรเงี้ยทุกคนก็แบบอยากให้กลับมาคบกันใน TikTok อะไรเงี้ยดังมากแล้วก็รู้สึกขอบคุณที่แบบคอยให้กำลังใจเราทั้งคู่อะไรเงี้ยค่ะก็อยากแบบให้กำลังใจกันต่อไปใช่
อืม
หนูว่าใช่มันก็หนีไม่พ้นน่ะ
เออ
เราทุกคนด้วยเอ้ยอันนี้พูดถึงตัวเองอ่า
โอ้อ่ะคุณมะนาวล่าสุดได้รับปริญญา
ใช่ค่ะ
อ่ะเราบอกเล่าเรื่องราวให้ฟังหน่อย
ได้รับปริญญาได้เลิกสักทีว่าตัวเองเรียนจบแล้วก็ทำตามความฝันตัวเองสำเร็จว่าเราก็ใฝ่ฝันว่าอยากไปเรียน แล้วก็ทีนี้ก็จบปริญญาแล้วเรียบร้อยก็กลับเข้าสู่วงการบันเทิงได้เพราะว่าที่บ้านบอกว่าใช้เงินไปแล้วก็ช่วยหาให้ด้วยนะคะ
อันนี้
ก็ประมาณนี้
ไปเรียนแบบ2 ปี
สองปีเกือบ3 ปีแล้วมันช่วงสถานการณ์โควิดด้วยแหละเราเองก็อาจจะแบบยังไม่ได้รับปริญญายังไม่ได้กลับมาไทยเต็มตัวแต่ตอนเนี้ยกลับมาไทยเต็มตัวแล้วรับปริญญาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อ่ะกลับเข้าสู่วงการบันเทิงก็ฟรีแลนซ์นะคะผู้ใหญ่จ้างได้ค่ะ
อืม เอออ่ะแล้วชี้แจงรายละเอียดนิดนึงว่าเรียนที่ไหนอะไรมหาลัยอะไร
ก็เราจบที่กรีนิชที่อังกฤษค่ะสาขา Marketing Strategic
อืม อืม
การตลาดกลยุทธ์การตลาดก็ product ไหนที่อยากจะจ้างนาวก็บอกได้เลยนะคะมีบริษัทเป็นของตัวเองด้วยค่ะ
อ่า
3 ปีค่ะก็ตอนแรกอะตั้งใจเรียนว่าจะไปเรียนแค่ภาษาอยากไปแบบใช้ชีวิตอะไรอย่างงี้แต่พอเรารู้สึกว่ามันติดใจเราก็อยากได้ภาษาเพิ่มเราก็เลยขอที่บ้านว่าอย่างงั้นขอดีกรีเลยหรือกาเรียนต่อปโทเลยได้ไหมเพราะมันก็เป็นความฝันเราอย่างหนึ่งว่าอยากต่อยอดตัวเองในการแบบ ใช้วิชาความรู้เรื่อง marketing เนี่ยกลับมาทำที่ไทยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเผื่อวันไหนไม่มีงานเราก็จะได้มี
ทำตรงนี้ได้
วิชานี้อยู่ในแบบอยู่ในหัวเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าก็ไม่ใช่แค่งานในวงการที่แบบเราจะทำแบบกลับมารอบนี้แล้วก็ทำงาน marketing
ใช่ เหมือนตอนเนี้ยค่อนข้างวางแผนตัวเองแบบหลายส่วนเหมือนกันพยายาม balance ชีวิตให้ค่อนข้างแบบอันนี้งานส่วนตัวงานวงการรวมไปถึงแบบหลายๆอย่างที่เราแบบอยากจะทำด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าวัยมัน30แล้ว
อืม
อย่างแรกเลยคือโฟกัสอย่างเดียวก็คือเรื่องเงิน
เออ <laughs> ทุกคนพูดเรื่องเงินหมดเลยที่อยู่ตรงนี้
เรื่องเงินก่อน ใช่เพราะว่าพี่ถ้าไม่มีเงินก็ไม่มีกินนะคะอะไรอย่างนี้เราก็โฟกัสไว้ก่อนใช่ค่ะ
เออ อืมอันนี้ที่บอกว่าเปิดบริษัทคือเป็นหลังจากที่เราเรียนจบแล้วคะ
ใช่เหมือนช่วงเรียนจบเนี่ยช่วงนั้นเราก็จะแบบเหมือนแบบเปิดบริษัทเรื่อง consult marketing
มันเป็นบริษัทเกี่ยวกับอะไรนะให้คำปรึกษา
consult marketing ค่ะใช่การตลาด
ทำ marketing เต็มแบบรูปแบบเลยใช่ป่ะครับ
ก็จะตอนเนี้ยหลักๆก็จะมีเรื่องแบบ KOL แล้วก็ทำเรื่องแบบ content marketing วางแผนให้ทำทุกอย่างมี production ด้วยกราฟิกทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีกลุ่มเพื่อนๆที่เราคิดว่าเขามีความสามารถแล้วเก่งจริงๆแล้วเหมาะกับงานนี้งานนี้เราก็จับแบบรวม match ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การเป็นคนบันเทิงถือว่ามันช่วยกับงานเราตรงนั้นไหมคะ
ใช่ หนูว่าอันนี้ก็มีส่วนเพราะบางทีเรารู้จักคนเยอะเนาะบางทีดาราบางคนเขามี product หรือว่าอะไรเงี้ยเราก็จะบอกพี่เขาว่าเออลองใช้ทีมหนูดูอะไรเงี้ยถ้าดี
ขายของ
เราขายของใช่ค่ะถ้าเราไม่ได้พูดเนี่ยอ้าวเราก็ไม่ได้งานใช่คนจะไม่รู้ว่าอ้าวมะนาวไม่ได้เล่นละครแล้วอ้าวทำอะไรอีกอะไรเงี้ยเราเจอเราก็แบบได้พูดคุยกับเขาบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
เอาคนไม่รู้ว่าเรา อืม เริ่มแบบมีคนเข้ามาแบบ ใช้งานเยอะยัง
ใช่ค่ะงานนี้ก็เป็นงานหนึ่ง
อ๋อ
<laughs> ไม่พอดี
feedback ดี
feedback ดีค่ะเหมือนแบบเราเขาเห็นว่า potential เราอาจจะแบบทำแล้วรู้สึกว่ามันคุ้มค่าที่เขาจ่ายแล้วก็รวมไปถึงเราทำงานให้เต็มที่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบอ่ะโอเคน้องมะนาวดูให้หน่อยช่วยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราแต่เราก็พยายาม scope งานที่รู้สึกว่าเราไหวนะแล้วเรามันค่อนข้างแบบอ่ะโอเคไม่ได้ใหญ่เกินไปรู้สึกว่ากำลังเราไหวมากกว่าไม่ได้คิดว่าโหเห็นตัวเงินแล้วตาลุกวาวอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
ทุกอย่างมันต้องแบบมีทั้งงานดีแล้วมันต้องได้ คุณภาพด้วยใช่
อย่างงานนี้ที่บอกว่าจ้างด้วยแล้วก็เดินเองด้วย
ใช่จ้างด้วยเดินเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามช่วยๆคือเหมือน
ทำเองทุกอย่างด้วย
เขาเรียกว่าเราก็ใช้วิชาความรู้ที่เราแบบพอมีเนาะวิชาแบบได้ไปเรียนมาเราก็คอยแนะนำบอกพี่เขามากกว่าก็เป็นแบบที่ปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณทุกๆแบรนด์ที่เหมือนแบบโอเคให้โอกาสเรามากกว่าค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ